ค่ะเป็นประจำทุกๆวันพุธนะคะอนาคตทองเรามองขาดจากคลาสสิกโกนะคะเราจะได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของแนวโน้มแล้วก็ทิศทางราคาทองคำนะคะตอนนี้สายของคุณณัฐีจุฑาวรากุลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์จำกัดอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณณัฐีคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอังคณาคุณทวีรัตน์
ค่ะรู้สึกทองคำล่าสุดอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญค่ะ ทางด้านของ classic gold มองว่ามันจะไปยังไงต่อคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำนะคะก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็ทรงๆอยู่ประมาณนี้แล้วก็ตอนช่วงเย็นนะคะก็มีลงไปทำจุดต่ำสุดที่บริเวณประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก เหรียญนะคะจะเห็นได้ว่าวันอังคารนะคะราคาทองคำก็ขึ้นไปทำไฮที่ระดับประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญนะคะแล้วก็ถือว่ายังไม่ผ่านแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้าบริเวณ
อืม
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ตรงนั้นนะคะแล้วก็มีการปรับตัวลงมาอีกครั้งนะคะก็อยากจะให้ดูแนวรับที่สำคัญที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า เหรียญตรงนี้ให้ดีนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าจะเห็นว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะคะก็ลงมาทดสอบบริเวณประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ถึงสองครั้งแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็ยังสามารถยืนได้เหนือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญอยู่นะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าราคาทองคำนะคะยืนได้ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบบริเวณแนวต้านอีกครั้งก็มีอยู่นะคะที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญนะคะ
อืม
แล้วก็อย่างที่เคยให้ไว้อยู่แล้วว่าแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดราคาทองคำนะคะสามารถเบรกผ่านแล้วก็ไปยืนเหนือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ได้นะคะก็มีโอกาสที่จะไปเทส หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญในสัปดาห์นี้นะคะเพราะฉะนั้นแนวต้านของสัปดาห์นี้ก็ให้ไว้ที่
อื ม
หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญนะคะที่บริเวณนั้นส่วนแนวรับนะคะถ้าเกิดว่า
ค่ะ
นักลงทุนถ้าเกิดว่าราคาทองคำสามารถยืนได้บริเวณนี้ก็อาจจะ เข้ามาสะสมแล้วก็ทำกำไรระยะสั้นที่บริเวณแนวต้านไปก่อนนะคะให้ซื้อขายในกรอบระยะสั้นไปก่อนแต่ถ้าเกิดว่าราคาทองคำนะคะหลุดที่บริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า เหรียญลงไปนะคะก็มีโอกาสที่จะไป test low เดิมนะคะหรือว่าไป test บริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เหรียญ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญบริเวณนั้นนะคะ
อืม
จะสังเกตเห็นว่าราคาทองคำนะคะก็ยังเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆอย่างสัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำก็เคลื่อนไหว หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม เหรียญถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญนะคะหรือว่าเดือนเมษายนทั้งเดือนนะคะก็จะเห็นว่าราคาทองคำนะคะทำโลต่ำสุดที่
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง เหรียญนะคะแล้วก็มีจุดสูงสุดที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม เหรียญก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆเองนะคะในสัปดาห์ในเดือนที่แล้วเพราะฉะนั้นอย่างสัปดาห์นี้นะคะก็ถึงราคาทองคำนะคะก็ถือว่าถูกกดดันจากฝากฝั่งทางยุโรปนะคะจะเห็นได้ว่าตัวเลขต่างๆไม่ดีนะคะรวมถึงดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะคะภาคการผลิตของยูโรโซนก็ถือว่า
อืม ค่ะ
เป็นจุดต่ำสุดในตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ก็ยังแสดงถึงสภาวะ
ค่ะ
หดตัวในภาคการผลิตของทางยูโรโซนอยู่นะคะตรงนี้ก็เลยถือว่ายังเป็นปัจจัยที่กดดันค่าเงินยูโรแล้วก็กดดันราคาทองคำอยู่ในช่วงนี้นะคะก็อยากให้นักลงทุนติดตามนะคะอย่าง
อืม ค่ะ
สัปดาห์นี้ก็จะมีหลายๆตัวเลข ที่จะประกาศออกมารวมถึงการประชุมอย่างพรุ่งนี้นะคะนักลงทุนก็ยังต้องจับตาดูผลการประชุมของทาง อี ซี บี นะคะของฝากฝั่งยุโรปรวมถึง
อืม
ตัวเลขของจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นะคะของสหรัฐอเมริกาและวันศุกร์นะคะก็ถือว่าเป็นตัวเลขอีกตัวเลขหนึ่งที่สำคัญที่นักลงทุนทองคำปกติแล้วก็จะจับตาดูนะคะก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรในเดือนเมษายนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นถ้าเกิดว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐอเมริกานะคะออกมาแย่กว่าที่ประเมินไว้นะคะโอกาสที่จะทำผลักดันให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นไปก็มีนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ติดตามในช่วงวันศุกร์นี้ด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
คุณณัฐีคะเวลาที่เราดูทองถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่ไม่ได้เล่นสั้นอาจจะถือยาวเนี่ยเขาก็มองว่าช่วงเดือนสองเดือนนี้ทองเหมือนกับจะไม่ค่อยวิ่งไปไกลๆไม่ค่อยพุ่งไป
ค่ะ อืมขยับเท่าไหร่อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
ไกลๆเท่าไหร่นะคะมันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้ไม่ค่อยขยับมากนักนะคะปัจจัยที่เราบอกว่าต้องติดตามนี่มันมันมีน้ำหนักต่อทิศทางทองให้ให้เปลี่ยนไปชัดเจนไหมคะว่ามันจะเป็นขาขึ้นแล้วในตอนนี้ค่ะ
อืม
คือถ้าเกิดว่าจะมาดูว่าทองคำเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนนะคะต้องนำปัจจัยทาง เทคนิคเข้ามาช่วยด้วยนะคะเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานเนี่ยก็จะเป็นภาพกว้างๆอย่างช่วงนี้ยังไม่มีปัจจัยอะไรที่โดดเด่นอย่างที่บอ
ค่ะ
ค่ะ
กว่าปกติแล้วเนี่ยตัวที่ส่งผลแล้วก็ทำให้ราคาทองคำผลักเป็นทิศทางขาขึ้นหรือขาลงอย่างชัดเจนก็คือประเด็นทางด้านสหรัฐอเมริกาทาง คิว อี สาม นะคะเพราะว่าจะสังเกตเห็นจากช่วงต้นปีที่ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นเนื่องจากมีการเก็งถึงประเด็นทางด้าน
ค่ะ
คิว อี สาม เข้ามานะคะแต่พอหลังจากที่สหรัฐอเมริกาตัวเลขดีขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะคะก็จะเห็นได้ว่า
อืม
พอคาดการณ์ว่าทางตลาดคาดการณ์ว่าจะไม่มี คิว อี สาม ตรงนั้นก็เลยทำให้กดดันให้ราคาทองคำถือว่าเป็นทิศทางขาลงนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าสัญญาณทางเทคนิคนะคะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลังจากที่ถือว่ายังกดถูกกดดันเป็นทิศทางขาลงแต่ว่าสังเกตให้ดีนะคะว่าในจุดเทรนขาขึ้นในระยะยาวถ้าเกิดว่าดูมาตั้งแต่ปี สองพันแปด จนถึงณปัจจุบันนะคะราคาทองคำก็ยังถือว่าไม่เคยหลุดเส้น uptrend line ในระยะตั้งแต่
อืม อืม
สองพันแปด มานะคะอย่างล่าสุด
ค่ะ
สอง ครั้งที่ผ่านมาราคาทองคำก็ลงไปทำโลประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง เหรียญหรืออีกครั้งเดือนที่แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญบริเวณนั้นนะคะพอลงไปทำโลก็ถือว่ามีการปรับตัวขึ้นมาภายในแค่ระยะเวลาแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ดีดขึ้นไปอย่างรวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นจะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นได้ว่าในเส้นนี้ก็ยังมีแรงเข้ามาซื้อทองคำอยู่มากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่านักลงทุนระยะกลางระยะยาวนะคะก็ให้ดูว่าถ้าเกิดราคาทองคำนะคะมีการปรับตัวลดลงมาแล้วก็มาแตะที่บริเวณเส้น
อืม
uptrend line ตรงนี้ก็ถ้าณปัจจุบันก็อยู่บริเวณประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ต้นๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะเข้ามาทยอยซื้อสะสมได้บางส่วนตรงนั้นค่ะ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณณัฐีคะ
ค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
เอาละค่ะสำหรับกรอบที่คุณ นาทีให้ไว้นะกว้างๆก็คือจุดตัดสำคัญ
ค่ะ
หนึ่งหกสี่ห้า นะคะ ก็ถ้าลงลงไปอาจจะเห็น
อืม
หนึ่งหกสามศูนย์ หนึ่งหกสองศูนย์ นะคะ
ค่ะ
ส่วนจุดที่น่าจะเห็นไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดตัดสำคัญคือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบดังนั้นกรอบก็ประมาณ
อืม
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จนถึง หนึ่งพันหกร้อย เอ่อ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ กว้างๆแบบนี้นะ แต่ว่า
ค่ะ
รอดูแล้วกัน หนึ่งหกสี่ห้า ไม่มีใครอยากจะเห็น หรือหรือคนที่รอเข้าไปซื้ออยากจะเห็น
ใช่
แต่คนที่ซื้อไว้แล้วรอขึ้นอยู่
ค่ะ <laughs> ใช่ แล้วทองในบ้านเราก็นิ่งนะคะก็หนึ่งพันเอ่อสองหมื่นสี่พันนิดๆนะคะสำหรับทองคำแท่งก็แกว่งอยู่ประมาณนี้ไม่ค่อยขยับไป
ค่ะ อืม ใช่
ไกลๆเท่าไหร่ถ้าคนที่ติดตามดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนเมื่อสักครู่นี้เอ่อ Gold Futures ปิดไปแล้วนะคะสี่ทุ่มครึ่งนะคะ
ค่ะ
อัปเดตนิดนึงแล้วกันนะคะ ซีรีส์ M ปิดไป สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท ซีรีส์ Q ปิดไป สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ซีรีส์ V ปิดไป สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้ายังมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่น่าสนใจมาฝากกันต่อค่ะ